คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ายำเนี่ยถ้าราคาถูกคนสามารถทานได้เยอะแล้วก็ทานได้หลาย ๆ อย่างสูตรของเรารสชาติน้ำยำเราคลุกจานต่อจานไม่ได้ตักราดมียำแซลมอนซึ่งแซลมอนจะสดมากและหวานมาก สวัสดีค่ะชื่อปอมนะคะเป็นเจ้าของร้านยำสะเด็ดสาขาแปดอยู่ที่ตลาดอินดี้กัลปพฤกษ์ค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะของร้านก็คือจริงๆเราเป็นคนชอบทานยำแล้วเราก็ไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเออเพื่อนก็ชอบอะไรอย่างงี้ก็จะแบบชิมไปเรื่อยแล้วก็มาทำทานที่บ้านเพราะที่บ้านครอบครัวใหญ่ก็จะทำทานแล้วก็ถามพี่ถามแม่แล้วก็เพื่อนๆอ่าพอตกลงว่าอ่าอร่อยก็มั่นใจใช่ก็เลยมาเปิดค่ะคือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ายำเนี่ยถ้าราคาถูกคนสามารถทานได้เยอะแล้วก็ทานได้หลาย ๆ อย่างเราก็เลยเริ่มไอเดียว่าเออถึงจะมีแบบขายเยอะแยะแล้วก็เถอะแต่ว่าเราคิดว่าสูตรของเรารสชาติน้ำยำเราคลุกจานต่อจานไม่ได้ตักราดยี่สิบบาททานได้เยอะทานได้หลายเมนูอ่าบางท่านเขาชอบแบบกินตุ้มเดียวเมนูเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะสั่งแบบจานใหญ่ไปเลย ยำปูม้าของเราจะเป็นปูดาวอะค่ะก็จะมีไข่ด้วยมียำแซลมอนซึ่งแซลมอนจะสดมากและหวานมากอ๋อแล้วก็จะมีแบบพิเศษก็คือกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่น รับรองว่าไม่มีที่ไหนขายยี่สิบบาทแน่นอนยำเป็ดย่างแซลมอนดองมีปูม้าดองก็จะมีใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้านะคะแล้วก็มีซีฟู้ดซึ่งปลาร้าเนี่ยคนที่ชอบทานปลาร้าก็จะนัวนะคะส่วนไม่ทานปลาร้าก็นัวได้เหมือนกันเพราะว่ารสชาติกลมกล่อมส่วนซีฟู้ดก็ จะเป็นสีแดงสีเขียวสลับกันไปแล้วแต่บางวัน <laughs> แล้วแต่อารมณ์ นอกจากจานเล็กนะคะก็จะมีเป็นจานใหญ่เริ่มต้นที่แปดสิบบาทค่ะแล้วก็ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ว่าจะมีแบบว่าจานใหญ่เวอร์เวอร์โอเวอร์เลยก็คือใส่แบบตูมเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีราคาสี่ร้อยบาทก็มีค่ะ เวลาเปิดปิดนะคะก็จะเป็นสี่โมงถึงเที่ยงคืนค่ะเป็นตลาดอินดี้นะคะกัลปพฤกษ์ค่ะอยู่ใกล้ๆสำเพ็งสองนะคะอยู่เส้นกัลปพฤกษ์ใกล้บางบอนมองง่ายๆเลยคือมีสมอเรือก็เชิญชวนนะคะมาทานยำยี่สิบบาทกันนะคะเยอะๆเพราะว่าของเราวัตถุดิบอะไรทุกอย่างอย่างดีหมดแล้วก็เพื่อความปังนะคะตอนนี้มูสายมูกำลังมาส่วนตัวนะคะเป็นอาจารย์สักลายมือด้วยนะคะถ้าอยากปังอยากอะไรก็มาทานกันเยอะๆนะคะจะได้ปังๆนะคะอย่าลืมมากันนะคะ